สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตในเรื่องการดัดท่อครับ การดัดท่อจะแบ่งออกเป็น2วิธีนะครับ วิธี1การดัดท่อใช้ bender นะครับ วิธี2การใช้แรงกดครับ
ค่ะต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการดัดท่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลับเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มล็อกของตลับเมตรนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่วัดของตลับเมตรนะคะ มีหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรและก็เป็นนิ้วนะคะ อันที่สองนะคะก็จะเป็น bender นะคะ ที่ใช้ในการดัดท่อ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้ามจับนะคะ ที่ใช้ในการดึงเข้าหาตัวเวลาดัดท่อนะคะ ในส่วนของ bender นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี้หัวของ bender ตัวเลขสีแดงๆ อันนี้จะเป็น องศาที่บอกในการดัดท่อนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นช่อง ใส่ท่อเวลาดัด แล้วอันนี้ก็จะเป็นแท่นเหยียบ bender นะคะ ใช้เหยียบดึงเข้าหาตัวเวลาดัดท่อ
3
ค่ะแบบที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ bender ในการดัดท่อนะคะ ค่ะ เราจะสวมท่อเข้าไป ที่ bender นะคะ โดยให้ปลายท่อห่างจาก bender 1 เซนติเมตรแล้ววางบนลงพื้นราบนะคะ แล้วทุกครั้งที่ทำการดัดท่อคอม้า เราจะให้ท่อห่างจาก bender 1 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะ เหยียบปลาย bender ให้ท่องอขึ้นมานะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะคว่ำท่อลง และสอดเข้าไปกับ bender นะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ใช้นิ้ว ไปที่ส่วนโค้งของท่อ แล้ว ให้ปลาย bender ห่างจาก1นิ้วชี้นะคะ ขั้นตอนที่5นะคะ ใช้เท้าเหยียบ bender งอขึ้นมาประมาณ1เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดัดท่อคอม้านะคะ ในแบบที่1
ครับ ต่อไปเป็นแบบที่2นะครับ คือการใช้แรงกดนะครับ มาดูวิธีแรกนะครับ ก็คือ เราจะ ดึงตลับเมตรออก วัดจากปลายท่อ ให้ได้19นิ้วนะครับ อันนี้19นิ้วนะครับ เป็นจุดที่1นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้วัดจากจุดที่1นะครับ ลงไปให้ได้5นิ้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่2นะครับ ครับต่อไปนะครับ จะนำท่อนะครับสอดเข้ากับ bender นะครับให้จุดที่2นะครับอันนี้นะครับจุดที่2ให้ตรงกับลูกศร ของ bender นะครับ อันนี้คือลูกศรของ bender นะครับให้ตรงกับจุดที่2ของท่อนะครับ ต่อไปนะครับจับ bender ให้แน่นนะครับ และใช้มืออีกข้างกด ท่อลงมานะครับให้ได้90ครับ อันนี้จะเป็น ท่อ 90 องศานะครับครับในส่วนใบงานที่1นะครับการดัดท่อนะครับก็ขอจบสาธิตไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ